สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ชาญมีนัดกับสองสาวสองคนแม่ลูกนะคะ บุ๊กไว้ตั้งแต่สองวันที่แล้วค่ะ จะมาสักลายนี้เลยค่ะ เกือบไม่ได้มาเหมือนกันนะคะ เมื่อคืนฝนตกอย่างหนักเลยค่ะ เพราะถ้าฝนตกเราก็ไม่อยากให้เขาขับรถนะคะ เพราะเขาพักอยู่ไกลค่ะ พักอยู่ที่คลองพร้าวไอ้ส่วนเรานี่อยู่หาดคลองกอยทุกคน โอ้โห ไกลเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ในที่สุดก็มาได้นะคะ เพราะว่าฝนเขาก็หยุดให้หน่อยเนาะ ก็มาถึงนี่สิบโมงครึ่งก็ลงมือสักกันเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เสร็จแล้วค่ะเทียบกันดูอันนี้คือแบบนะคะ ก็เป็นลาย infinity นะคะอ่ะคุณแม่เสร็จแล้วต่อด้วยคุณลูกค่ะ เดี๋ยวเรามาลอกลายให้น้องนะคะ น้องจะเอาตำแหน่งเดียวกับคุณแม่เลย แขนก็ข้างเดียวกันตำแหน่งเดียวกันนะคะะก็ทำการลอกลายค่ะ แล้วก็ให้น้องเช็คตำแหน่งนะคะ ว่าน้องพอใจกับตำแหน่งที่น้องต้องการไหมนะคะอ่ะน้องให้น้องดูซ้ายดูขวานะคะ ปรึกษากับคุณแม่นะโอ